กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Vintage Hit Song เลยฮะ การที่แผ่นหินโรเซสตาเนี่ยมีอักษร 3 แบบจารึกไว้ในแผ่นเดียวกันเนี่ยทำให้ง่ายต่อการอ่านและก็ตีความอักษรฮีโรกริฟิกนะครับซึ่งเป็นปริศนากว่าพันปีเนื่องจากตัวอักษรของชาวอียิปต์โบราณเนี่ย มีวิวัฒนาการแบ่งออกเป็น 4 ระดับด้วยกันนะครับก็จะมีฮีโรกริฟิก ฮีราติก เดโมติกและก็คอปติกนะฮะไล่เรียงจากอักษรภาพไปจนถึงอักษรที่มีความเป็นพยัญชนะมากขึ้นในยุคหลัง ดังนั้นเนี่ยนักวิชาการที่สามารถอ่านอักษรยุคหลัง ก็สามารถถอดความเทียบเคียงกับอักษรฮีโรกริฟิกบนแผ่นจารึกนี้ได้ นะครับโทมัสยังครับนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษเนี่ยเป็นคนแรกที่เริ่มถอดรหัสแผ่นหินโรเซสตาและก็สามารถถอดรหัสอักษรเดโมติกได้ในปีคศ 1814 ก่อนที่จะถอด ความอักษรฮีโรกริฟิกสำเร็จเนี่ยเขาก็เสียชีวิตไปซะก่อนแล้วนะก็เลยยังถอดได้ไม่จบเท่าไหร่นัก นะฮะ เบรกอีกสักครู่หนึ่งนะช่วงหน้าครับช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะว่าจะถอดบทความแผ่นหินเนี้ยมาเป็นยังไงจะมีมา ให้ได้รู้กันไหมนะพักสักครู่ครับ